A dynamite, turn to a million and we all rich. That's just how I feel.
Be the last one not to get this dough. No way, love one of you bucket headed hoes. No way, hit the streets and we break the code. No way.
สวัสดีค่ะ อยู่กับกาฟิว Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียวเพื่อนๆดูบรรยากาศสิ ใกล้เข้าหน้าหนาวอย่างจริงจังแล้วนะ ฝนฟ้าครึ้มคะนอง แล้วสายแบบซึมซับบรรยากาศแบบเราอะ่ะ เออ มันก็ต้องมีสักคันแล้วปะต้อนรับหน้าหนาวอะ่ะ touring คันดูมีหลายสีมากของเรา มีทั้งเครื่อง1,200 1,250มีให้เลือกหลากหลายสี ใกล้เข้าหน้าหนาวเข้าไปทุกทีแล้ว เราก็อยากให้เพื่อนๆได้มีขับไปแบบซึมซับบรรยากาศกันนะคะ มาเริ่มที่ตัวนี้เลยเป็นเครื่อง1,200 Super Black สีนี้นะคะ หายากแล้วตัวนี้เป็นหน้าจอสีด้วย ส่วนมากจะไม่ค่อยเจอ ส่วนมากจะเจอพวกในแบบพวกแบบซี่อะไรแบบนี้เนาะสวยมากคันนี้
ใหญ่มาก
ดำทั้งคัน นี่หน้าจอจะเป็นแบบจอสีแบบนี้เลย หายากมาก เห็นไหม โคตรสวย แล้วเวลาขับทางไกลเนี่ยนะ โอ้โห เพื่อนๆบอกเลยว่าสบายแน่นอน ขับไกลๆนี่ปล่อยมือนี่สบายมาก คันนี้ให้ราคาแค่ 739,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับสี Super Black คันนี้ ส่วนต่อมาเป็นคันนี้ สีออกขาวๆขาวตัดดำเนาะ คันนี้เครื่อง1,200เหมือนกัน จะมีสามสีรุ่นนี้สามคันนี้ คันละ 689,000 บาทนะคะดูเลือกสีได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ เพราะว่าการขับขี่คนขับ GS ก็รู้อยู่แล้วว่าขับมันก็สบายเหมือนกันทุกคันนะคะ แล้วก็มาที่เครื่อง1,250คันนี้ ตัวนี้รุ่นใหญ่ขึ้นไปอีกหน่อยนึงสำหรับแบบไปรับเสด็จอะไรอย่างนี้ไหมเพื่อนๆ หรือว่าขับนั่นแหละทางกงทางไกล คันนี้ 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจตัวไหนเป็นเครื่องแบบไหนสีแบบไหนหรือชอบสไตล์แนวไหนก็มาเลือกได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ สนใจโทร 0926684201 หรือทักมาได้ที่เพจ Sax วัยรุ่นทำกิน Girl version เมียวเมียวรีบเอารถมาไปหน้าหนาวกันนะ